เอาละครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่เกม ZERO Sievert นะครับ ในเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว แปด บิตนะครับ แนวหาของเอาชีวิตรอด หรือในส่วนต่างๆที่คุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้หลังจากล่มสลายนะครับ โดน ปฏิกรณ์นิวโรงงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์ระเบิดน้องผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็นะครับ เกมนี้คุณจะได้รับคนเป็นคนเอาชีวิตรอด คนอีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นใน save ใน อันนี้เป็น save ที่เรียกว่าของตก อ่า ถ้าพูดตรงๆก็คือ เรียกง่ายๆก็ตายแล้วของตก คือมันจะมีระดับอยู่สามระดับเดี๋ยวผมค่อยว่าอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่ะ แต่ตอนนี้เราก็มีของไม่ค่อยเยอะอะไรมาก ก็ยังพอพอมีพอใช้ไว้บ้างอยู่ แต่ก็เป็นของที่ถือว่าเตรียมเอาไว้เพื่อเอาไปลงแล้วแบบเราต้องสำรองเอาไว้ก่อน เพราะว่าเผื่อแบบบางทีของเราแบบตก เราก็เอาเซตพวกนี้เอาไปลุยอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของแบบยังพอได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแมปแรกว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับผม อ่ะ โอเค แต่ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงแล้ว โอเค สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ยังสามารถไปดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกด H นะครับ ก็จะสามารถ teleport มาหาในแต่ละจุดที่เราแบบไม่ต้องเสียเวลาในการเดิน อ่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยครับ สังเกตหน้าหลักเลยว่าตอนนี้เหมือนคุณกำลังนั่งรถไฟนะครับ นี่คือเส้นที่ยังโหลดไม่เต็มนะครับ ก็คือการเดินทางที่ยังไม่เสร็จสิ้น หรือเวลาที่ยาวนานนะ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอกันก่อน ใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ มันอาจจะช้าสักหน่อย เพราะว่ารถไฟมันต้องใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างที่จะนาน หรือเร็ว ขึ้นอยู่กับเครื่องด้วย ไม่แน่ใจหรือเปล่านะ หรือเปล่านะ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวจะมีฉาก cutscene รถไฟแน่นอน อ่ะ แต่เรากด spacebar ทีหนึ่ง นี่ครับ ถ้าคุณจะกด skip ก็สามารถกดได้เลย อันนี้จะเป็น map แรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูก่อนเลยว่ามีอะไร อ่ะครับ เมื่อกี้ครับ เป็นคนนะ เป็นคน เป็นโจรดีๆเนี่ยแหละครับ เอาละเกิดมาเดี๋ยวเราจะมาดูนะ map ก่อนเลยว่ากด M นะครับ แล้วก็สังเกตก่อนเลย คุณคุณจะเห็นว่าตรงกลางนะครับ โอ้ผมโดนรังสีอยู่ คุณจะเห็นว่าตรงกลางนะครับ เป็นหมู่บ้านนะครับ มันอาจจะดูเป็นเส้นทางที่ดูแปลกๆครับ แต่นั่นแหละครับ คือหมู่บ้าน เอาละ ถ้าเกิดปืนสำหรับคนที่หาของแล้วมีเลเซอร์หรือว่ามีอะไรก็เลเซอร์ก็อาจจะกด L ครับ ส่วนตัว T ก็จะเป็นไฟฉาย แต่ผมไม่มี อันนี้เป็นปืนของคนในค่ายแหละ คนในหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ ผมจะให้โฟกัสกับโจรนะครับ นี่คือโจรนะครับ นี่ครับ โจรพวกนี้ค่อนข้างอยู่ในระดับความง่ายครับ อาอาจจะยากก็ได้ ถ้าเกิดเราสู้ไม่ได้ครับ ค่อยๆยิงนะครับ ถ้ายิงแบบเล็งๆ มันจะยิงแบบกระสุนไม่ต้อง โอเค เราโดนยิงละ อ่ะ โอเค สองที นี่เนี่ยมันเกี่ยวกับกระสุนที่ คือมันก็มีความสำคัญหลายอย่างเลยครับ ตอนนี้ ครับ ตอนนี้เรือของเราก็ เราก็ยิงรัวๆแล้วครับ โอ้ เออตายละ เออเซ็ตของนี้แตกครับโอเคทุกอย่างจบทุกอย่างจบ <laughs> ตายโง่ เห็นไหมครับคุณจะเห็นเลยว่าของในตัวเราตอนนี้ครับหายหมดเลยนะครับอ้าว ปืนสวยๆตูหายไปในพริบตาเอ้า <laughs> ผมเลยจะล้างแค้นโดยการเอาปืนพกไปยิงพวกมัน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อน ปืนพกปืนพกอ่าเจอละโอเค นี่นะครับ อันนี้เราจะกดดูก็ได้นะเห็นไหมครับเห็นตรงแถบด้านหลังไหมครับมันจะมีเป็นแบบเขียวๆนะครับคือใช้ได้ครับผมอ่ะ แล้วเราก็ใส่อาวุธพวกนี้ไปครับไปยิงพวกมันให้หมดครับฆ่าแม่งหมดเลยนะครับ ผมเมื่อกี้ เราสมมุติฐานแต่ลืมไปว่าปืนนั้นเราก็เห็นว่ามันเป็นปืนดีซึ่งผมนำพลาดอ่ะจิบหายละไป อันนี้ถ้าเป็นของโหมด hardcore นี้จะเป็นแบบว่ามันจะมีเกาะของเกาะพวกนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งอ่ะตอนนี้เราก็ซื้อกระเป๋าเพราะเงินเราก็มีหกแสนอยู่พอได้อยู่อ่ะโอเค เราก็ กด Tab นะครับสามารถเปิดดูของได้นะครับผม ผมก็ไม่ได้สอนอะไรเยอะเท่าไหร่ กด H นะเป็นสามารถเลือกหนทางที่ง่ายขึ้นเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งก่อน เมื่อกี้คือ ปล่อยให้โจรยิงตายนะครับนั่นคือโจรระดับง่ายๆครับเป็นพวกโจรแถวแถวป่าครับมันจะ ค่อนข้างที่จะเยอะแยะครับนี่ผมยังไม่พาไปดูอะไรนะ เราก็ตายกันแล้ว <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยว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 รอก่อนเดี๋ยวรอก่อน แบบเด็กแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คือโจรพวกเนี้ยมันมีความแบบ แม่นยำนะอ่ะ เดี๋ยวรอรถไฟกันครับ อ่ะเดี๋ยวรอรอรอก่อนรอก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น อ่าใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งหมาเห่าหมาเห่ามันร้องบงบง เห่ามันร้องบงบงอ่าไกลละไกลละ อืมเฮ้วาย อ่ะเราไม่ต้องดูแล้วละ ตอนนี้ถ้ากดอ่าเป็นตัว J J นะครับ กด J เราสามารถดูเหมือนนาฬิกาครับว่าตอนนี้วันที่เท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบสอง ครับ โอเคผมจะไปล้างแค้นนะพวกโจรนะครับเรามีพยาบาลสองแล้วก็ผ้าพันแผลนะครับผม สามารถลากมาใส่แล้วกดเลขสามหรือตามตามเลขที่มันขึ้นนะครับ อัพ เราจะเห็นกระต่ายนะครับทั่วเลยนะครับบางทีเราจะเห็นกระต่ายทั่วเลยเพราะว่ากระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์ที่ เข้าหาได้ง่ายครับโอเคส่วนพวกหญ้าที่มันเป็นแบบเหมือน อ่าค่อนข้างที่จะไม่ไหม้หน่อยอย่าไปเหยียบนะครับ มันจะมีลูกไฟขึ้นนะครับเหมือนกระต่ายตัวนี้ครับตายครับตายแบบนั้นเลยครับมันจะตายแบบนั้นเลยโอเค ไปเราไปหาโจรดีกว่าครับผมเนี่ยครับ อันนี้อ่าเรามันจะมีคนเหมือนอาศัยเหมือนเรานะครับเพิ่งจะเพิ่มมานะครับอันนี้ไม่ใช่เพื่อนนะครับอันนี้อันนี้เป็นโจโจรครับโจร โอ้ยโดนยิง ปังปังปัง ปัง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 โอเคครับ อันนี้คือ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติ อาจจะล่าบอสโชว์นะครับ นี่ครับ อ่า อันนี้คือเป็นชุดเกราะของ อ่า ของโจรนะครับ ใช่ใช่โอ้ยนี่นะแต่งปืนอะไรมาเนี่ย นี่นะแต่งปืนอะไรมาเนี่ย โอเค ถือว่าดีอยู่ เราก็ดูอันแรกก็จะเป็นความสามไอความถึกของเกราะนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะ โอเค อย่าดูมาก เดี๋ยว เพราะบางทีถ้าถ้าเป็นประสบการณ์นะ มันจะมีคนที่เหมือนได้ยินเสียงแบบปืนเนี่ย มันอาจก็จะมาหาเรา แล้วมันก็จะยิงเราตายนะครับ แล้วเราก็จะเสียเขาได้ของนั้นเลย แต่ถ้าเกิดเล่นในโหมดง่ายก็มันก็ของมันก็จะไม่หายนะครับ อันนี้เป็นโหมด hardcore hardcore นี่คือยากนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองก็ เดี๋ยวผมว่าอีกทีหนึ่งว่ามันทำยังไง อันนี้เรามาเล่นใน อ่าเซิร์ฟหลักที่เรา <gasps> ดูนั่นสิครับ นกครับ นกจิก ถ้าเกิดมีคนตายหรืออะไรอย่างนี้ นกจะมาจิกตรงซากศพอะครับ เหมือนอีแร้งที่มากินเหยื่อ อันนี้เราก็จะไปดูสักหน่อยนะครับผม อ่าโอเค มันจะไม่มีอะไรนะครับ โอ้โห คอมสัน สักหน่อยก็ได้สักสักนิดนึงก็ยังดี โอเคนะครับ เราก็สามารถเก็บได้ เออ เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เก็บศพอีกศพหนึ่งนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เรา โอ๊ย อันนี้เราต้องสไน สไนครับ เอ่อ มอซินต้องระมัดระวังครับ เพราะว่า อันนี้แรงจริงครับ ถ้าเกิดเราเราพลาดเนี่ยคืออาจจะจบชีวิตได้เลย เพราะว่า เลือดเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยิงมัน จิ้วจิ้วจิ้ว โอเค ตายหนึ่ง อันนี้อาจจะดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังครับ คือถ้าประมาททีเดียวชีวิตอาจจะตายได้เลย โอ้ โอ้ ใจเย็นใจเย็น โคเวอร์ โอ้ไม่นะ ฝั่งนู้นมัน มันมีโจรระดับอีกขั้นหนึ่ง ปัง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  ปัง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  มานี่เร็ว ปัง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  ผมไม่รู้ไปไหนนะ เดี๋ยวผมลองเดินหาดูกัน เดี๋ยวผม เอ๊ะ ไฟฉายเปิดได้ไหมอ่ะ กดตัวทีนะครับ เปิดไฟฉายได้ โอ้ย ผมโดนยิง เออกดเลขสามเร็ว เออ จะตายแล้ว เออ medic medic โอเค ตอนนี้คือนะครับ สถานการณ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะครับผม เราไม่เห็นศัตรูนะ ตอนนี้ว่าเขาอยู่ไหน ผมเห็นแล้วล่ะ เราดูจากแสงไฟแล้วก็ยิงลองไปเดามั่วๆก็ได้ครับผม โอ้โอ้ยผมโดนครับ ผมโดน ไม่นะ คลิกขวา อุ้ย ตายยังอ่ะ ยังไม่ตายเหรอ ทำไมหนาจังอ่ะ แตกแบบนี้ครับ คือพวกบอทจะรู้ เออ ให้ตายเถอะ ขอยิงบอสได้สักตัวเถอะ โอ้ my god ไหนผมลองไปดูซิ อันนี้ปืนดีอยู่นะ อ่า มันก็เป็นอะไรที่ดีนะ แต่ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างแย่ แต่เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรในแมปแรกบ้าง อ่ะ อัน อันนี้คือเราจะไม่เตรียมของไม่เตรียมอะไรไปเลย ปกติต้องเตรียมนะ เพราะว่ามันหนักกับมันหนัก เพราะว่าเราต้องไปแบกของอื่นด้วย แต่เดี๋ยวผมจะพาทัวร์แล้วกันว่ามันจะมีอะไรบ้างสำหรับในแมปแรกนะครับ คุณจะต้องรู้สึกภูมิใจแล้วก็ยินดีกับมันนะครับ จะมีสัตว์ต่างๆมากมายเข้ามารุมล้อมคุณและรักคุณกอดคุณ เหมือนไม่เคยเจอหน้ามันต้องสามล้านปี อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูก่อนแล้วกัน อ่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอสักครู่ แป๊บ สักครู่หนึ่ง อ่ะ ตอนนี้รอรถไฟก่อน รอรถไฟเคลื่อนขบวนครับ จากแม่น้ำโขงไปทะลุแดนดินใต้นะครับ ตอนนี้รอต้องรอก่อน ต้องรอก่อน อ่ะ สักครู่หนึ่ง อ่า นานๆ เห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะ อ่ะ โอเค อันนี้เราจะดูนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงสิบนาทีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ครับ ตอนนี้ผมจะพาทัวร์นะครับ มีบ้านหลังนึงครับ คุณสามารถเข้าบ้านได้นะ อ่ะ แต่บ้านหลังนี้ไม่มีของนะ โอเค อันนี้เราจะเห็นอยู่นะครับ อันนี้เป็นกระต่ายน้อยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราเจออะไรดีๆ ฟุกๆ เราก็จะบอกอีกทีนึงนะ อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นป่าธรรมชาตินะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ตอนนี้คือร่มเย็นเป็นสุข สุขได้สุขดี ถ้าไม่ตายก็ถือว่าดีแล้วล่ะนะ อ่ะ ไหนดูซิ ที่จริง อ่า เห็นนี่ครับ นี่คือหลุมนะครับ สามารถเข้าไปกด F ได้ มันจะมีคนนะครับ คนสมัยโบราณนะ มาฝังของไว้ในนี้นะ เพื่อความบันเทิง อย่าไปคิดอย่างนั้น มันไม่ใช่หรอก มันอาจจะเป็นหลุมอะไรสักอย่างแหละ อ่า อันนี้ไข่ไก่นะครับ เอาไปกินได้นะครับ อร่อยดีนะครับ แบบทำไข่ดาวไม่ได้นะ ไม่ได้นะ <laughs> ทำไม่ได้ โอเค อ่ะ อันนี้ก็นะครับ เดินไปเรื่อยครับ นี่ผมยังไม่เจอสิ่งที่เรียกนอกจากกระต่ายนะครับผม อ่า หรือว่ามันไม่มีวะ มัน มันต้องมีนี่ มันต้องมี อันนี้เราวิ่งได้เรื่อยๆนะครับ เพราะของ โอ้ย หมูเหี้ย หมู หมู เหี้ย เหี้ย โอ้ย หมู โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย ใครก็ได้ยิงมาที ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย เหี้ย ตรงนี้ครับ อันนี้คือโรงงานนะครับ โรงงานนี้จะมีโจรนะครับ ยิงเลยโจร เออ นะครับ โอ้โห มัน มัน มันสนุกมาก นี่ครับ หมูตายห่าหมดเลย โอ้โอ้ยโอ้ย ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว ผมเป็นประชากร <laughs> เดี๋ยว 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 ไม่เอา ไม่เอา อันนั้นนะครับ คือสิ่งที่จะเจอนะครับ ในแมปแรกก็จะเป็นหมูนะครับ และนี่ก็คือหมานะครับผม หมาพวกหมาเหี้ย เหี้ยหมา หมาเหี้ย อ้าย หมาเหี้ย เหี้ยแล้วเหี้ยมึงตู ตู เออ ยา อ้า อ้าเจ็บ อ้า อ้าช่วยด้วย อ้า โอ้ยโอเคมันจบละผมตายโอเคผมสำหรับวันนี้นะครับก็ คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นับขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปอื่นๆสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผมไอ้เหี้ยแม่งหมูหัวควยดอกเห็ด